สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่สายธัญชนก หนูชื่ออะไรคะ
ที่น้องโบบายค่ะ
ชื่อน้องโมบาย <laughs> วันนี้น้องโมบายจะมาอัดคลิปกินกับแม่ แต่ว่าของน้องโมบายเขาไม่ใส่พริกนะจ๊ะ วันนี้แม่จะมาอัด
น้ำปลาร้า
ใช่ของปลาน้ำปลาร้าปากแดงนะคะ อันนี้คือแคบหมูนะคะ สั่งเพื่อนนะคะทำสดๆใหม่ๆกรอบๆเลยจ้า มันจะมีสองซีกนะ ถ้าถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ซีกหนึ่งรสต้มยำค่ะ ซีกหนึ่งรส original
จิโน่
ลองชิมไหมคะลูก อันนี้ไม่น่าเผ็ดค่ะ
ไม่เอาค่ะ
อืมมันกรอบ รสชาติดีอ่ะ อืม <laughs> ขนาดไม่เผ็ด ใบมะกรูด อืมต้มยำ
เป็นอร่อยมาก
อ๋อใบมะกรูดมันต้องใส่เครื่องต้มยำ อืม ให้ความแบบขนมเส้นขนมจีนนะคะ อันนี้จากบ้านน้ำร้อน <laughs> อืมชิมไหมลูก
หลายวันไม่เคยเข้ากล่องก็เลยเข้ากล่องค่ะ
อืม
น้องๆตอนน้องๆขี้หนูก็เลยไปเข้ากล้องแทนน้อง
อืมไม่ไม่ได้อัดหลายวันด้วย เผ็ด ปกติแล้วแม่ไม่คนกินเผ็ดนะคะ หนูอย่าพิงโต๊ะนะคะ ลูกเดี๋ยวโต๊ะพังอร่อยนะคะเพื่อนทำไมลูก อันนี้ไม่เผ็ด นิดหน่อย
<laughs> ไม่เอาอยากกินน้ำเม็ดฟูอ่ะ
น่าจะเป็น หอมแดงเจียว
น้ำเม็ดฟู เม็ดฟูเม็ดฟูอยากกินเม็ดฟู
พริกทอดกรอบ
แม่อยากกินเม็ดฟู
อืมพริกอ่ะ
อยากกินเม็ดฟู อ้าว
อ่าเผ็ด
อยากกินเม็ดฟู
เด็กกินได้เหรอคะ
อ้าวอยากกิน แม่ลืมให้เม็ดฟูครัว
เผ็ดจ้ะ ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า แต่แบบว่าแม่หิว อืมกระเทียมเจียว หอมเจียว ขอไม่รีวิวพริกใบมะกรูด มีแต่รสจัดๆ อันนี้ของแม่หญิงนะจ๊ะ เป็นเพื่อนของแม่เนาะ จำไม่ได้ว่าอยู่จังหวัดอะไร ทำสดๆใหม่ๆเห็นลูกค้าเยอะก็เลยลองอุดหนุนดูจ้ะ ซึ่งรส แซ่บจัดจ้าน แต่แบบเหมาะสำหรับ คนที่กินรสจัดนะ แต่แม่ ไม่กินรสจัด
แล้วคุณทิพย์จะมาดูไหมคะ
แต่แม่หญิงก็บอกว่า
แล้วคุณทิพย์จะมาดู
แม่หญิงก็บอกว่า ลดความเผ็ดให้แล้วนะแม่ จ้ะ
ไม่แล้วคุณทิพย์จะมาดูไหมอ่ะ
แม่อัดเป็นวิดีโอนะคะลูกสาว
แล้วคุณทิพย์จะมาดู
คำใหญ่ๆเลยจ้า อืม
แล้วคุณทิพย์จะมาดูไหมคะ
ใช่ไหม หืม
มีอะไรบ้างอ่ะ
อืมชิมดู
ไอ้หรอ ได้กินหมูฟูแม่
เผ็ด คำใหญ่ๆกันจ้ะ กรอบนะ ไม่ติดไม่แบบเคี้ยวง่าย ละมุนในปาก ฟันไม่ดีก็เคี้ยวได้นะคะ <laughs> ขออะไรคะ
อันนี้เห็นวงกลมติดหน้าหนูหนูก็เรื่องนี้ ที่เหมือนเราถืออะ วงกลมติดหน้าหนูเห็นไหมคะเห็นไหม
โอ้
วงกลมติดหน้าหนูอะ
กินเป็นเมี่ยงไปเลย
ขอเงิน
<laughs> กระเทียมเจียว อร่อยจ้า เฟซน่าชื่อ ยุวดีจิตเสงี่ยม ใช่ เผื่อเพื่อนสนใจนะไปอุดหนุนแม่เขาได้ ของแม่หญิงนั่นแหละเพื่อนแม่เอง
แม่หนูจำเด็กคนนั้นได้นะคะก็ทุกทีก็ทำมือสองค่ะก็ เนี่ย คุณอีเบีย
ขณะเดินทางมาจาก ส่ง เคอรี่ กรอบมาก อร่อยกับแก้มนี่คงจะฟินน่าดู เดี๋ยวเอาให้น้องชิมดู
ก็ชิม สิ่งนี้
เผ็ดอะ น้ำมูกไหล
แล้วพูดอะไรนะคะ เป็นยั่วๆจ้า ขำ
อ่าม อืม อืม <laughs> แม่ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ เผ็ดมากเลยจ้า
ก็กินไม่หมด
อร่อยนะคะ ติดตามได้ไปที่เฟซของยุวดีจิตเสงี่ยมนะคะ เป็น น้ำเขาเรียกว่าอะไร น้ำพริกกากหมู น้ำพริกแคบหมูอะจ้ะ สดใหม่ทำตามออเดอร์ ทำตามออเดอร์ แต่แต่แม่ได้จังหวะพอดีแบบเขาเหลือสองห่ออะไรเงี้ยมันเกินเนาะแม่ก็เลยได้พอดีแล้วสดใหม่แล้วกรอบมากนะจ๊ะ แบบว่า อืม กรอบยันกระเทียมอะเอาเหอะ นี่คือกระเทียมนะคะ อืม การหั่นกระเทียมยังพิถีพิถันนะให้ความใส่ใจมากเลย สมุนไพรรส original และรสต้มยำนะคะ อร่อยมาก ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube แม่นะคะ สามารถเมนได้ว่าแม่สายอยากกินนู่นกินนี่กินนั่นให้ดูหน่อยจ้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ให้เฮงๆรวยๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บายบาย